สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้อ้ายปากห้วยจะพามาดักปลาไหลครับ ดักเอี่ยนครับ นี่ครับ เหยื่อหมักคือกะปูเน่าครับ กะปูเน่าพี่น้อง อย่าลืมฝากติดตามอ้ายปากห้วยนี้ในช่อง YouTube นี่นะครับ พิมพ์เข้าไปว่าอ้ายปากห้วยครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ มื้อนี้อ้ายปากห้วยจะพามาทดลองดักปลาไหลครับ ตามหนองครับ น่าจะมีตัวครับ พอมื้อเช้ามาเดี๋ยวชมผลงานครับ นี่คือหมักกะปูครับ หมักกะปูปูนาเฮานะครับ หมักไว้มันเน่าสัก 2-3 คืนพี่น้อง ตักใส่ครับ นี่ครับ เหม็นขนาดพี่น้องเอ้ย ตักใส่จักสองสามบ่วงครับ บ่วงคือช้อนนะครับ นี่พี่น้อง เราจะลง หนามีครับ หนามี น่ามีตัว น่ามีตัว น่ามีตัวนะ มื้ออื่นเช้าแน่นอนพี่น้อง บ่ได้โม้ ติดตามเลยโลด เหม็นขนาด ขอฝากติดตามอ้ายปากห้วยในช่อง YouTube ด้วยนะครับ ตอนนี้กำลังได้ 4 ล้านวิวแล้วครับ ฝากติดตามไปเรื่อยนะครับ ขอบคุณเลยนะครับ มื้ออื่นเช้าอ้ายปากห้วยจะพามาชมว่าสิหมานอีหลีบ่ แบบบ่ได้โม้ หนองต่อไป หนองต่อไปคือชลประทานครับ แหล่งอุดมสมบูรณ์ เหมือนจะมีตัวครับ นี่คือบ้านติดหนองชลประทานครับ หนองนี่น่าจะมีตัวปลาไหลครับ มาดักตุ่มปลาไหลพี่น้อง นี่ครับ ติดตามผลงานของอ้ายปากห้วยนะครับ จะพามาดักปลาไหลมื้อนี้ ดักเอี่ยนนะครับ เอี่ยนคือปลาไหล หลังต่อไปพี่น้อง หนองน้ำชลประทานครับ ชลประทานหนองวิไลครับ ป่าแถวนี้มีไก่ป่า มีสัตว์ป่าหลายครับ เห็นหนูมีเบิดครับ อยากล่าสัตว์ป่า ต้องถามอ้ายปากห้วยครับ ช่วงฤดูกาลนี้ยังบ่ทันลงโขงครับ เพราะว่าน้ำโขงมันเทาหลาย เลยล่าปลาอยู่ในแม่น้ำโขงบ่ได้ แล้วเลยมาล่าทั้งบกก่อน หากินทั้งบกก่อนครับ หากินกบกินเขียด กินเอี่ยนไปซั่นแหละครับ เพราะผมมักล่ามักหานะพี่น้องเอ้ย ชีวิตของลูกอีสานบ้านเฮา หากินแบบบ้านๆ หาทำเลก่อนครับ หาทำเลก่อน หม่องใดเป็นตามี เป็นตามีบ่หม่องนี้ครับ ทำเล ทำเลครับ ทำเล หาทำเลดักปลาไหล บ่เป็นตามีแถวนี้ หาไปอีกเรื่อยๆ เหยื่อกับปื้ย จะแม่นหมิ่นเหยื่อใคร ว่ามันขี้แตกก็หลด หาทำเลเหมาะๆ หม่องนี้เหมาะบ่ ที่นี่เหมาะไหม อุ้ย คือพี่น้อง เห็นทางขึ้นของมันอยู่นี่ นี่ นี่ น่าจะมีตัวครับพี่น้องนี่ มันต้องอยู่แนวนี้แหละปลาไหล เดี๋ยวผมสิดักตรงนี้แหละ มื้อเช้ามันต้องออกมากินนะพี่น้องเอ้ย มันได้กินกะปูเน่าผม นี่ผมสิดักไว้หม่องนี้นี่ ตามหาแหล่งดักปลาไหลอีกครับ หม่องใดมันเหมาะ หาแหล่งเหมาะๆ อย่าลืมขอฝากติดตามอ้ายปากห้วยในช่องยูด้วยครับ พิมพ์เข้าไปว่าอ้ายปากห้วยครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังได้ แต่ละคลิปได้ 4 ล้านวิว 2 ล้านวิวครับ กำลังจะได้ตังค์แล้วครับ หาแหล่งดีๆ บ่งั้นเห็นฮูมันน่าถูกพี่น้อง อุ้ย ปลาบ่อนพี่น้อง ปลาบ่อน อุ้ย คือมีปลา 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 มันเป็นโศก มันเป็นโศก ที่นี่มันน่ามีเอี่ยน มันต้องขึ้นมาในโศก อู้ คือเปลี่ยนเป็นแต่มีกบ น่าจะมีกบ น่าจะมีตัวนะ อุ้ย คือพี่น้อง นี่คือหนองแนวนี้แหละ นี่แหละ นี่แหละ เป็นแต่มีเอี่ยนคักๆ เดี๋ยวผมสิดักตรงนี้แหละ ใส่ไว้เรียบร้อยแล้ว มื้ออื่นมาติดตามผลงานได้ ว่ามันจะหมานบ่ มีฮอดหมากมะหมุย หรือตำแยพื้นบ้านพี่น้อง อุ้ย คันขนาดเลย ว่ามันถืกยังมือคันแท้วะ บรรยากาศของอำเภอเขมราฐ อ้ายปากห้วยมาดักหาเอี่ยนหาปลาไหล ตามป่าตามดง ชอบการล่า ผมมักล่าสัตว์ ชอบล่าสัตว์ โอ้ น่ามีตัว หนองเหมาะขนาดเลย มันจะมีเอี่ยน มื้อเช้ามาติดตามผลงานเบิ่งพี่น้องว่ามันสิหมานบ่ หมักกะปูไว้สองสามมื้อแหละ